ที่นายกรัฐมนตรีสั่งได้ การร้องไห้ไม่ใช่การแก้ปัญหา สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนั้น จำเลยตัวที่ใหญ่ที่สุดคือคุณปูครับ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมถึงคณะรัฐมนตรีที่รายล้อมอยู่รอบตัวท่าน หน่วยงานทั้งหมดคนทั้งหมดที่ท่านโยนความผิดไปให้ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ท่านสั่งการได้ทั้งสิ้น แต่ท่านเลือกที่จะโยนความผิดไปให้เขา โดยที่ ไม่เอาความผิดมาใส่ตัวเลยเป็นการโยนบาปให้พ้นตัวที่น่าเกลียดมาก จะบอกว่าการร้องไห้เนี่ยนะครับขอบอกนิดนึงนะ มันไม่ได้ช่วยอะไร เข้าใจปะ พี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ เราได้ทำเต็มที่แล้ว เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน อยู่กันได้แบบสะดวกสบายแล้วก็สามารถผ่านเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งนี้ไปได้ ดิฉัน ถึงแม้จะท้อแต่ดิฉันก็ไม่ถอยค่ะดิฉันรับรองว่าบ้านเมืองของเราจะต้องกลับมาเป็นปกติสุข ขอให้ทุกท่านนั้นร่วมมือกับดิฉันนะคะ นี่ จะบอกอะไรให้นะ ว่าการร้องไห้อ่ะ บางทีถ้าอยู่ผิดสถานการณ์บางทีถ้าอยู่ผิดคนน่ะ มันก็ไม่ช่วยอะไร เข้าใจไหม สวัสดีครับ